เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ครับ วันนี้ขออนุญาตเล่าเรื่องประสบการณ์ ที่ได้รับมาวันนี้ เพราะว่าเป็นประจำทุกวันเสาร์ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรเนี่ย ผมก็จะไปเรียนเรื่องวิถีจิต วันนี้ก็ไปถึงโรงเรียนเช้าหน่อย ก็ได้คุยกับ นักเรียนรุ่นน้อง เขาเรียนคนละห้องแต่ก็รู้จักกันมานานแล้ว ก็พูดถึงเรื่องว่า เขาก็ได้ไปคุยกับพระรูปหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับว่าการปาราชิก พระรูปนั้นท่านก็บอกว่า ถ้าไอ้การปาราชิกแล้วก็ต้อง สละสมณเพศเนี่ยกลับมาบวชอีกไม่ได้แล้วล่ะ แต่ท่านกล่าวไว้ว่า บอกว่าถ้าไม่มีเจตนาจะสึกจริงๆ ก็ถือว่ายังเป็นพระอยู่ รุ่นน้องคนนั้นก็เล่าให้ผมฟังอย่างนี้ ผมก็บอกว่ามั่วแล้ว เรา เอาจิตเป็นที่ตั้งครับ ปาราชิกเนี่ยมันไม่ต้องมีใครมาชี้ ไม่ต้องไปปรึกษาทนายที่ไหน กระทำปุ๊บ ปาราชิกปั๊บ ไม่ต้องมีใครตัดสิน ไม่ต้องรอคำสั่ง ไม่ต้องรอศาลชี้ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เกิดทันทีแล้ว ดังนั้น ทันทีที่มันปฏิบัติ ละเมิดในระดับปาราชิก ก็จะขาดจากความเป็นภิกษุ และไม่สามารถกลับมาบวชได้อีก แต่ถ้าหากพระรูปนั้นหน้าด้านก็ดูง่ายๆดูอย่างสมีแย้ม ที่ไปยุ่งกับเด็กผู้หญิงนั่นน่ะ ไม่รู้กี่ปีมาแล้วเนี่ย ทันทีที่สมีแย้ม แย่ลงไป ในเด็กคนนั้น ปาราชิกทันที ในเวลาต่อมาถึงจะห่มผ้าเหลืองถึงจะปฏิบัติวัตร ต่างๆก็แล้วแต่ไม่ถือว่าเป็นพระแล้ว และก็เป็นการทำ อกุศลจิตที่ เลวร้ายมาก นี่คือสิ่งที่มีการบัญญัติเอาไว้ แต่ว่าถ้าหากอาศัยความหน้าด้าน เพราะว่าไม่มีใครรู้ ปลอมตัวเป็นพระอยู่ก็เป็นพระปลอม เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องมีการตัดสินอะไรหรอกครับ ผมก็บอกว่านั่นแหละมั่วแล้วครับ เขาก็เห็นกันด้วยกับผมนั่นแหละ เพราะเขาเรียนอภิธรรมแต่เขารู้ดีว่า เจตนาเป็นที่เกิดของกรรม เจตนานั้นก็คือมโนทุจริตนั่นเองที่จะไปร่วมเพศกับเด็กผู้หญิง หรือแม้แต่จะสัตว์ตัวเมีย หรือการละเมิดพระวินัยข้อใดก็ตามเนี่ยมันเกิดจากเจตนาทั้งนั้น ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งก็เห็นพ้องต้องกัน ที่จริงวันนี้ผมตั้งใจจะเล่าเรื่องเบาๆ เรื่องเกี่ยวกับปลาร้าฝรั่ง ก็พอดีเมื่อเช้านี้ได้กรณีนี้มาก็อยากจะมาให้ท่านลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะไปบ้าอะไรรายการทนายตีความย่อย้อนใช้วาทกรรมประดิษฐ์ทั้งหลายเนี่ยเพื่อเอาชนะกันแบบนักโต้วาทีเลยครับ ผิดคือผิดครับ ถูกคือถูกไม่มีสีเทา มีแต่ขาว กับดำ มันจะดำมากดำน้อยดำนิดหน่อยมันก็ดำ อย่าไปยอมรับว่ามีสีเทาไม่มี สีเทานั่นแหละคือดำน้อยครับ เช่นเดียวกันครับ ความสุขกับความทุกข์เนี่ยถ้ามองดูแล้วความสุขมันไม่มีหรอกครับ ความทุกข์น่ะมีจริง เพราะว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามที่มีความสุขมากที่สุดอะ ท่านทำไปได้สักครู่เดียวเนี่ย ความทุกข์นั้นก็จะหมดไปแล้ว และท่านต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เพราะว่า มันกลายเป็นความทุกข์ไปแล้ว มันไม่จีรัง แต่ความทุกข์เนี่ย มันจีรังยั่งยืน ตราบใดก็ตามที่เราเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร เราต้องเจอความทุกข์แน่นอน คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยไม่ใช่ การแก้ทุกข์มันแก้ทุกข์ไม่ได้ แต่เป็นการ ไม่ให้มีความทุกข์เกิดขึ้นอีก นั่นก็คือท่านสอนให้ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่ เมื่อไม่เกิดก็ไม่เจ็บ เมื่อไม่เกิดก็ไม่ตาย นั่นเนี่ยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงเลยครับ ดังนั้นผมเคยย้ำในที่นี้หลายครั้งแล้วล่ะว่าจะทำอะไรก็ตามต้องคิดถึงหลักการเอาไว้เสมอว่าเราก็ทำถูกต้องหรือเปล่า อย่าไปมองว่าคนอื่นเขาก็ทำกันอย่างนี้มันต้องถูกสิ อันนั้นความคิดของคนโง่ๆครับอย่าไปเอาตามอย่างมาเลยครับ เราต้องชั่งใจ ในทุกเรื่องทีเดียว วันนี้ก็อยากจะเล่าอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งผมประสบมาก่อนที่ผมจะมีความรู้เรื่องอภิธรรมเล็กๆน้อยๆเหมือนขนาดนี้ นั่นก็คือช่วงที่ผมไปเรียนที่ ประเทศสวีเดน ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสวีเดนที่กรุงสต็อกโฮล์ม ปี 2543 ผมได้ทุน ไปเรียนที่นั่น แต่ก็ทุนก็คือ ค่าใช้จ่ายในการเรียนในฟรีหมด เพราะกระทรวงกลาโหมสวีเดนเนี่ยเขา กำหนดไว้อย่างนั้น แต่ว่าการใช้ชีวิตในสต็อกโฮล์มเนี่ยซึ่งมันมีค่าครองชีพสูงมากเนี่ย ไอเบี้ยเลี้ยงที่ทางราชการเขา เบิกให้ได้เนี่ยมันน้อยมันไม่เพียงพอหรอกครับ ดังนั้นก็ ไม่มีปัญญาจะไปเพราะตังค์ไม่มี ก็ดีคุณผู้หญิงก็เห็นว่าอยากไปเขาก็ให้ตังค์มา100,000เอามาตู้ อยู่กันยากเหมือนกัน เพราะทางที่พักที่โรงเรียนที่วิทยาลัยป้องกันจากเขากำหนดให้เนี่ย เราต้องออกค่าใช้จ่ายเอง เขาเพียงแต่ว่าติดต่อให้เท่านั้น ราคาห้องพักคิดเป็นเงินบาทคืนละ 5,000 บาท ผมไม่มีปัญญาหรอกที่ไหนคืนละ 5,000 เบิกเบี้ยเลี้ยงหลวงได้แค่1,000 กว่าเท่านั้นแหละ แต่โชคดีผมรู้จักท่านเอกอัครทูต ไทยประจำกรุงสตอกโฮล์มในขณะนั้น ก็คือพี่เป้า พี่เป้าเป็นสุภาพสตรี ผมขออภัยที่จำชื่อจริงท่านไม่ได้จริงๆ ผมก็นึกถึงว่าไอ้พี่เป้าอยู่ที่นั่นนี่นะ ผมก็ติดต่อส่งอีเมลไป ก็บอกว่าเนี่ยผมจะมาเรียนที่เนี่ย แต่ผมไม่มีตังค์หรอก ค่าที่พักแพงๆอย่างนั้นน่ะ พี่เป้าช่วย ให้ลูกน้องในสถานทูตลอง หาข่าวดูให้หน่อยสิว่าที่ไหนมันถูกๆ พี่เป้าก็สั่งให้ local staff ซึ่งเป็นคนสวีดิชเป็นลูกจ้างของสถานทูต ซึ่งเขาก็คุ้นเคย เขาก็หาที่พักให้ ได้เป็นโรงแรม2ดาว หมายถึงว่าไม่มีห้องน้ำ มีแต่ที่นอนอย่างเดียว ถ้าจะใช้ห้องน้ำ ก็ต้องออกมาใช้ห้องน้ำรวมข้างนอก ซึ่งผมก็อยู่ได้ผมไม่เดือดร้อนอะไรหรอก แล้วก็การเดินทางที่นั่นสะดวก ก็ซื้อตั๋วเดือน ซื้อมาใบหนึ่งประมาณ 2,000 บาท เราจะขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถรางกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ ขอให้อยู่ภายในเดือนนั้นเท่านั้น อันนี้เป็นเงื่อนไขของตั๋วเดือน ดังนั้นถึงแม้ลง ที่พักจะห่างหน่อย ซึ่งก็ไม่ห่างมาก เพราะว่ากรุงสตอกโฮล์มเนี่ยเป็นเมืองเล็ก มันเล็กไม่เหมือนอย่าไปนึกถึงกรุงเทพใหญ่โตขนาดนี้ไม่ใช่แล้วครับ เอาละครับก็ข้ามไปผมก็มีโอกาสได้ไปแล้ว แต่ผมก็ต้องประหยัดมากๆ อาหารการกินเนี่ยถ้าไปกินตามร้านเราก็จ่ายไม่ไหวหรอก แต่ว่าอาศัยวันแรกไปถึงเนี่ย เข้าไปเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนกลางวันนะ เขาจะมีคาเฟ่ทีเรีย เราไปทานตรงนี้ได้ ผมก็คำนวณไปแล้วเนี่ย ราคามันก็ถูก เพราะมันเป็นหน่วยทหารน่ะยังไงก็ประหยัดกว่าข้างนอก คิดเป็นเงินบาทมื้อหนึ่งก็ประมาณ200 บาท วันแรกเลยเนี่ย ตอนเช้าก็เรียนหนังสือเลย ไม่ต้องมีพิธีปกพิธีเปิดเลยแบบเมืองไทยแล้ว ถึงเวลาก็เริ่มเรียนกันไปเลย พอเที่ยงพักก็ไปที่คาเฟ่ทีเรีย ผมก็ไปตักไอ้ที่ผมอยากจะได้ แล้วก็เอาถาดมันเป็นถาดหลุมเนี่ย ก็มาให้แคชเชียร์คิดเงิน แคชเชียร์คนนี้ปรากฏว่าเป็นคนไทย พอเขาเห็นเครื่องแบบผมก็บอกพี่เป็นทหารไทยเหรอ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ เขาก็หน้าตาก็ มันก็ไม่รู้ว่าชาติไหนอ่ะ แต่เขาทักปุ๊บเราก็ทราบดี อ๋อ ดีใจ อ๋อ เป็นคนไทยเหรอ แล้วมาอยู่ที่นานไหมล่ะ อ๋อ มากับสามีค่ะ แล้วหนูก็เลยมา เป็นแคชเชียร์ที่เนี่ย ตั้งนานแล้วล่ะ ก็ดีใจกันตามภาษาคนไทยได้เจอกัน เพราะตอนนั้นคนไทยที่สตอกโฮล์มมีประมาณ 3,000 คน ไปถึงที่สวีเดนนะ ผมทราบจากสถานทูตก็ไม่เยอะอะไรครับ พอพูดคุยกันปุ๊บเนี่ยผมก็เอาอาหารมาแล้วใช่ไหมเขาบอก พี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาก็เอา ปลาร้าฝรั่งมาให้ผมกิน แอนโชวี่ เขาด้วยความหวังดีเขาหยิบมาให้2ตัว อันนี้พี่เอาไปทานเพิ่มได้นะ ผมที่จริงผมเป็นคนไม่กินอาหารพวกนี้ไอ้ปลาร้าอะไรผมกินไม่เป็นหรอก แต่เขาเอามาแล้วเนี่ยจะไปปฏิเสธได้ยังไงอ่ะ ผมก็รับมาขอบอกขอบใจดีเรามีน้ำใจเหลือเกินอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วผมก็มานั่งผมเห็นว่าเขาก็ดูอยู่ใช่ไหมผมก็เลยต้องกิน คือให้เขาดีใจ ซึ่งผมไม่รู้หรอกผมไม่ได้เรียนอภิธรรมเนี่ย แต่ว่าด้วยความเกรงใจเขาเท่านั้นเองจะไปปฏิเสธเขาได้ไงเขาตั้งใจ เอามาให้เราแล้ว ตอนนี้ผมมาคิดดูว่า สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ เพราะเขาให้เราด้วยความกรุณา และเมตตา เรารับมาเนี่ยเขาจะเกิดความปลื้มปิติ เขาก็มีอำนาจในการที่จะตักกับข้าวให้ลูกค้าเหมือนกันนี่นาเขาก็อยู่ในนั้น นั่นก็คือการ สนอง ความเมตตาของเขา ทำให้เขาเนี่ย มีพรหมวิหาร 4ในข้อเมตตากรุณาและมุทิตา เขาก็ได้บุญ ถ้าเราตรงกันข้ามเราไม่รับมันเนี่ยเราปฏิเสธไปเนี่ยบอกว่าผมไม่กินโอ้เหม็นน่ะ มันก็ปลาร้าฝรั่งอะครับ คิดดูนะเขาจะรู้สึกยังไงเขาก็โทมนัส เพราะว่าเขาก็หวังดีเพราะเขาคงกินแอนโชวีแต่ผมมันไม่กินเองเขาก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราปฏิเสธไปเขาก็โทมนัสเสียใจโอ้สายมีน้ำใจ ผมจะไม่ค่อยปฏิเสธใครที่หวังดีนะ แต่ถ้า อย่างกรณีให้ค้ำประกันหรือมากู้เงินเนี่ยผมปฏิเสธได้โดยที่ไม่ได้ตะกิดตะขวงเลยเพราะผมเห็นว่ามันไม่หวังดีกับผม มันก็เลยแตกต่างกันไป เราก็รับเข้ามาสนองความเมตตาของเขาไปเขาก็มีความปลื้มปิติ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็เลยอยากจะนำไว้ท่านลองพิจารณาดู ก็เหมือนกับไอ้ ซุปไก่ ในกล่องสีเขียวๆเนี่ย ที่ผมได้มา เป็นประจำอ่ะช่วงปีใหม่อ่ะ ผมเคยเรียนเพื่อนๆในช่องนี้แล้วว่า ไอ้นั่นเป็นอันตรายต่อคนสูงอายุอย่าเอาไปให้ญาติผู้ใหญ่ มันมีทั้งสี มันมีทั้งการแต่งกลิ่นแล้วก็มีเกลือ ทุกอย่างเป็นสิ่งเลวร้ายหมดราคาก็แพง แต่ด้วยการโกหกจากการโฆษณาทำให้ผู้คนคิดว่านี่เป็นอาหารวิเศษดื่มเข้าไปแล้วจะแข็งแรงนะมีโรคภัยไข้เจ็บก็หายหมดตอแหลทั้งนั้น แล้วผมก็บอกเป็นประจำอย่าเอาไอ้นี่มาให้นะผมไม่กินนะ เขาก็เอามาครับ นั้นแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ผมได้มาเนี่ย ผมก็ใช้หลักเดิมครับก็คือผมก็รับ ทั้งที่เขาก็เคยคนที่ให้เนี่ยก็เป็นประจำแล้วครับก็เคยบอกเขาไปแล้วผมไม่เอาแต่เขามาผมก็รับ เอาไว้ เพราะเขามีความปรารถนาดี เขาไม่ได้สนใจที่เราบอกจะไม่ดื่มแล้วเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะตรงนี้ แต่ผมจริง รับมาแล้วผมทำไงครับ ผมไม่ดื่มนี่ หลายท่านคงคิดว่าถ้าเป็นท่าน ท่านคงเอาไปให้คนอื่น เพราะมันแพงกล่องนึงเป็นร้อยๆอ่ะ ผมไม่ อะไรที่มันเป็นความเลวร้ายเนี่ย ผมยังไม่ดื่มเลย แล้วผมจะไปให้คนอื่นเขาดื่มได้ยังไงอ่ะ เพราะผมรู้ว่ามันเป็นพิษเป็นภัยไงครับ ผมก็ขว้างทิ้ง มึงจะราคากล่องละ100กล่องละพันผมไม่สนใจ ขว้างมันทิ้ง แล้ว ไม่ให้ใครเก็บไปกินด้วย เพราะมันเป็นสิ่งเลวร้าย สิ่งใดที่มันเลวร้ายเราไม่เอา เราไม่ใช้ เราไม่ทำ เราก็ไม่เช้า ไม่เอาไปให้คนอื่นเขา กินเขาใช้หรือให้เขาทำ แต่คนที่ให้เราเนี่ย เขามีความปลื้มปิติ เพราะเขามีความ เมตตากรุณามุทิตาเหมือนกัน เหมือนกับที่แคชเชียร์ที่ปป.สวีเดนเนี่ย เขามีจิตกับผมนี่แหละ ให้เขาก็ได้ บุญกับเขาไปเต็มๆอยู่แล้ว และไอ้สิ่งนั้นมันให้มาแล้ว มันเป็นทรัพย์สินที่ผมได้รับมาอย่างถูกต้อง การที่ผมจะไปขว้างทิ้ง การที่ผมเอาไปบูชาหรือเอาไปดื่มเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเขาแล้ว มันเป็นเรื่องของผมละ แต่นั้นก็ไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้เป็นการตัดรอนมา โอ้โห เขาอุตส่าห์ให้มาทำไมไปขว้างทิ้ง ก็บอกแล้วมันเป็นพิษเป็นภัย วิธีคิดอย่างนี้เป็นการแบ่งเป็น ขั้นเป็นตอน ดังนั้นผมก็อยากให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ เพราะผมเชื่อว่าท่านหลายคนก็คงอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ทุกเรื่องเลยถ้าเอาหลักไปจับครับ แล้วเราจะเข้าใจ แล้วอย่าไปทำตามที่ผู้คนมันคิดกัน โดยที่ทำตามๆกันไป เราต้องหลักความถูกความผิด มาจับในทุกๆเรื่อง แล้วเราจะแตกต่างคนอื่นในแง่ที่ว่าเราดีกว่าคนอื่นเขา เช่นเดียวกันครับ เวลาอยู่ในสำนักงานเนี่ย อะไรที่เราไม่ทำที่บ้านก็อย่าไปทำที่สำนักงาน ที่บ้านเราเปิดเครื่องปรับอากาศ ในห้องนอน เราเดินออกจากห้องนอนแล้วก็ปิดเครื่องปรับอากาศ ที่บ้านเราเปิดไฟไว้ที่โต๊ะเขียนหนังสือ เราเลิกเขียนหนังสือแล้วก็ปิดไฟ พฤติกรรมอย่างนี้ไปที่ทำงานก็ต้องทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ทำงานเปิดเครื่องปรับอากาศมันทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วเราไม่อยู่ช่างมันเดี๋ยวห้องไม่เย็น ไปทานอาหารกลางวันเนี่ยอย่างน้อยก็ชั่วโมงหนึ่งที่ออกจากห้อง ก็ปิดเสียก่อน กลับมาเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมันร้อน โถ่เอ้ย ถ้าห้องมันร้อนนะ เรากลับมาเปิดเครื่องปรับอากาศใหม่ ไม่ถึง15นาทีมันก็เย็นขึ้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่า ไอ้นี่มันไฟของบริษัทของกิจการเนี่ยเขามีตังค์เยอะแยะ หรือไฟของหน่วยราชการเนี่ยช่างมันเถอะเราไม่ได้จ่าย เปิดมันเข้าไปเราจะได้เย็นๆ คิดแบบนี้มันชั่วนะครับ ต้องคิดเสียใหม่ รักษาผลประโยชน์ให้หน่วยงาน แล้วก็ใช้พฤติกรรมให้มันสม่ำเสมอ ให้มันเป็นนิสัย เราจะได้ไม่เอาความชั่ว ความปล่อยปละละเลยเนี่ย ติดตัวสะสมเป็นอนุสัย ติดไปถึงภพหน้า ของอะไรที่เป็นของที่ทำงานก็อย่าเอามาใช้ที่บ้าน เพราะว่าที่หน่วยงานเขาซื้อมาเพื่อให้เราใช้ทำงานให้เขา และเขาก็ตอบแทนโดยการให้เงินเดือน ถ้าเราอยากได้ของอย่างนั้นใช้ที่บ้านเราก็ไปซื้อโฮมโปรสิครับ ก็เขาให้เงินเดือนมาแล้วเนี่ย แม้แต่คลิปหนีบกระดาษชิ้นเดียวก็อย่าเอามา มันก็เป็นการลักทรัพย์นั่นเอง เพราะว่าทรัพย์สินนั้นเป็นของกิจการ เป็นของบริษัท เป็นของหน่วยราชการ ไม่ใช่ทรัพย์สินของเรา ต้องแบ่งแยกให้ชัดเจน แล้ววิบากชั่วเนี่ย ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับเราเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นเขา เพราะเรามีสติและเรามีหลักคิดอย่างสม่ำเสมอครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นข้อคิดประการสำคัญ บางทีเราอยู่ใกล้กับสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ย แต่ไม่เห็นค่า ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะครับ ของหายชิ้นหนึ่งเรามัวแต่ไปเศร้าเสียใจหงุดหงิดรำคาญ แต่เราไม่คิดว่าสิ่งที่เรายังมีอยู่ในขณะนี้มันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้น เราไม่เห็นค่ามัน แต่ถ้ามันหายไปเนี่ย ก็เริ่มให้ความสำคัญกับมันแล้ว คิดตรงกันข้ามสิครับ ถ้ามันหายไปแต่เรายังมีเหลืออีกเป็นร้อยพันร้อยชิ้นพันชิ้น และความเสียใจที่ของชิ้นนั้นมันหายไปเนี่ยจะเบาลงครับ จะเบาลง แล้ววิธีคิดแบบนี้จะทำให้ท่านลดความเครียดลงไปได้มาก ผมทำของหายไปประจำแล้วครับ ซึ่งหายก็บางอย่างก็มีค่ามาก บางอย่างก็ถูกขโมย เหมือนกับไอ้เครื่องกล้องถ่ายรูปผมที่ผมรักมาก นิคอน FM2 โดนผู้ร้ายที่สต็อกโฮล์มนั่นแหละครับ ฆ่าไปกิน ราคาตอนนั้นนะผมซื้อมา กล้องละ10,000 กว่าบาท ก็เอาติดตัวไปตลอดนะ เป็นกล้องฟิล์มครับ ซึ่งถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครก็ใช้กล้องอย่างนั้นแล้ว แต่มันอยู่กับผมมานาน หายไปก็เสียดาย แต่มาคิดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วอย่างอื่นเราก็มีอยู่นี่หว่า ต้องเยอะตั้งแยะ ก็มันหายไปแล้วจะไม่เรียกร้องอะไรล่ะ ก็ตัดออกไป เพราะมันยังไงก็ตามแล้ว ถึงแม้มันไม่หาย สักวันหนึ่งมันก็ต้องจากเราไป เพราะเราตาย กล้องนี้จะไปอยู่ที่กับใครอีกก็ไม่รู้ ดังนั้นเมื่อมันรีบจากไปก่อน ก่อนที่เราจะตาย เรายังไม่ตายมันจากไปแล้ว ก็ช่างหัวมัน และตั้งแต่นั้นผมก็ไม่เคยซื้อกล้องแบบนี้อีกเป็น Single Lens SLR ก็มาซื้อกล้องดิจิตอลถูกๆ พกติดตัวไป เพราะว่ามันสามารถจะถ่ายหนังสือต่างๆ แล้วมาแปลงเป็น Word เป็น PDF ได้ในปัจจุบันนี้ ก็แค่นั้นมันเบา ก็เลยไม่ได้มาซื้อกล้องซื้อเลนส์เหมือนสมัยก่อน อีกต่อไปก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีกล้องดิจิตอลอยู่ 3 กล้องด้วยกัน ก็ผัดกันใช้ก็เท่านั้นเองครับ คิดถึงเหตุการณ์นี้แต่ไม่ได้เศร้าโศกอีกแล้ว เพราะเรายังมีสิ่งที่เหลืออีกมากมายก่ายกองครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักคิดประการหนึ่งที่ทำให้เราลดความเสียใจจากการสูญเสียแม้แต่คนที่รัก หรือสิ่งของที่รักลงไปได้มาก ไม่มีการตีอกชกหัวใดๆทั้งสิ้น ไปก็ไป เดี๋ยวของนั้นไม่ไปเราก็ไปเอง เพราะว่าเราหมดอายุไข เท่านั้นเองครับ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องสัพเพเหระนะครับ เพราะเป็นวันหยุด ก็อยากให้ท่านนำไปคิดในช่วงเวลาวันหยุดนี้ เพื่อจะเห็น วิธีคิดแบบใหม่ๆ แล้วก็ มองชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งได้ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ